Good morning เช้าวันที่สี่ครับทุกคน ตอนนี้เช้ามากครับ ประมาณหกโมงสิบหกโมงยี่สิบครับ พอดีวันนี้ผมมีแผนว่าจะไปประเทศอินโดนีเซียครับ เดี๋ยวเราจะไปที่เกาะบาทัม Batam Island นะครับผม ซึ่งอันนี้จะเป็นเกาะอินโดนีเซียที่อยู่ใกล้ๆกับสิงคโปร์ เดินทางประมาณหนึ่งชั่วโมงครับ ตอนนี้ผมกำลังเดินทางไปที่ เอ็ม อาร์ ที นะครับ แล้วก็จะต้องไปขึ้นไอตัวเรือเฟอร์รี่เนี่ยที่ Harbour Front ครับ ตรงห้าง Vivo City นะครับผม ก็เป็นบรรยากาศตอนเช้าที่สิงคโปร์ครับ นี่หกโมงกว่า คนสิงคโปร์เขาเริ่มตื่นกันไปทำงานแล้วครับ คนเดินกับผมเต็มไปหมดเลย ก็เดี๋ยวเจอกันที่ Harbour Front ครับ ระหว่างทางก็จะหาอะไรกินก่อนก่อนที่จะไปถึงเฟอร์รี่ครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นเดินทางออกนอกประเทศสิงคโปร์นะครับ เราก็ต้องเตรียมพาสปอร์ต แล้วก็ตอนออกก่อนออกประเทศก็คือมันต้องมีผ่านตมด้วยนะครับ ก็ต้องเผื่อเวลานิดนึง เรือผมออกประมาณแปดโมงสิบครับ แต่ว่าไอตัวที่จองเรือมาเขาก็แนะนำว่าให้เราไปก่อนสักประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะครับ วิธีการเดินทางไป Harbour Front Pier นะครับ หรือว่าไอตัวท่าเรือ Harbour Front นะครับ ก็มันสามารถเดินทางไปได้โดยการไปทางรถไฟฟ้านะครับ โดยจะไปสายสีเหลืองหรือสายสีม่วงก็ได้ ชื่อสถานี Harbour Front เลยครับ ก็คือตอนนี้ผมมาจากสายสีเขียวเนาะ ผมต้องมาเปลี่ยนสถานีที่ผมมาจากฝั่งตะวันตกเนาะ ก็มามาบัวนาวิสต้านะครับกำลังจะเดินทางไปสายสีเหลืองนะครับ ผมไปเปลี่ยนสถานีครับ นี่พอขึ้นมาตรง Harbour Front Station นะครับ ก็เดินทางไปที่ทางออก B เลยครับ จะมีป้ายไป Harbour Front Center ครับ ตอนนี้ขึ้นมาบน ตรง Harbour Front แล้วนะครับ นี่ไม่แน่ใจว่าต้องไปยังไงกัน ไปดู ticket check in baggage อ๋อ ไม่ได้เช็คอินครับ อันนี้ก็คือเข้าไปเพื่อผ่านตมแน่ๆเลย นี่ครับ อันนี้ก็เป็นป้ายแสดงข้อมูลนะครับว่าเราจะต้องรีบเข้าไปตอนกี่โมงตรง gate นะครับ มันจะมีบอกว่าต้อง gate อาจจะปิดกี่โมงนะครับ อันนี้ผมขึ้นรอบแปดโมงสิบ gate จะปิดตอนเจ็ดโมงสิบห้าสิบห้านะครับผม อันนี้เดี๋ยวเราเข้าไปตมกันดีกว่าครับ อันนี้เราผ่านเข้า gate มาแล้วนะครับ เราก็จะเดินไปขึ้นเรือที่ท่าเรือที่สองครับ คนเยอะมาก วันนี้เราไปกับ Majestic Glory ครับผม ราคาไปกลับที่ เจ็ดสิบสาม เหรียญสิงคโปร์นะฮะ จากท่าเรือตัวนี้ก็จะเห็นเซนโตซาด้วยที่เป็น Universal ฝั่งนู้นนะครับ อู้เล็กๆนู้นเห็นไหม ไม่แน่ใจ ซูมให้ดูครับ นั่นแหละครับ Universal แล้วตอนนี้ก็มี ตรงนี้ ตรงนี้สิ เป็น cable car จาก Vivo City นะครับไป Universal ครับ เราไปขึ้นเรือดีกว่า คนเยอะมาก ไม่แน่ใจจะมีที่นั่งหรือเปล่า ก็เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังก่อนว่าทำไมถึงตัดสินใจไปที่ไอ้ Batam Island นะครับ ก็คือจากการที่ได้ปรึกษาเพื่อนที่เขามาอยู่ในสิงคโปร์นะครับ เขาก็บอกเออ ก็น่าไปนะ เพราะว่ามันอะใกล้ๆเองแค่หนึ่งชั่วโมงเดินทางจากสิงคโปร์นะครับ ไปกลับก็สองชั่วโมง แล้วก็คนสิงคโปร์เนี่ยก็นิยมไปรวมถึงคนมาเลด้วยนะ เพราะว่าไอตัว Batam Island เนี่ยเอ่อมันอะมีการทำเหมือนคล้ายๆ free trade ระหว่างสามประเทศนะครับ ก็คือมาเลเซีย สิงคโปร์ แล้วก็อินโดนีเซีย โดยอินโดนีเซียเนี่ยก็คือเป็น island นี่แหละ Batam Island หรือเป็นแบบจังหวัด Riau Island something นะครับ ออกชื่อประมาณนั้นกับจังหวัดโจโฮบารูของมาเลเซีย แล้วก็สิงคโปร์สาม สาม สามประเทศนี้แล้วก็สามเมืองนี้นะครับทำเป็น Free Trade Agreement กันก็คือเหมือนอารมณ์แบบว่าซื้อขายกัน tax ถูกอะไรประมาณนี้นะครับ ก็คนสิงคโปร์ก็เลยนิยมไป โดยที่เขาไปทำกิจกรรมกันส่วนใหญ่ที่เพื่อนบอกนะครับ ก็ไปทำสปา ไปกินครับ ไปกินอาหารอินโด แล้วก็ อ่าไปเที่ยววัดต่างๆ ซึ่งผมลอง search ข้อมูลดูเนี่ย ก็จะมีพวกวัด วัดพุทธเยอะนะครับ เนื่องจากว่าไอตัวเกาะเนี่ยไอ Batam Island เนี่ย ก็คือมันมีคนจีนอยู่เยอะด้วยเหมือนกัน โดยที่ผมหาข้อมูลมาเนี่ย มีคนอยู่ประมาณบนเกาะนั้นประมาณ หนึ่งจุดสอง ล้านคนนะครับ มีทั้งจีนแล้วก็มาเลผสมกันไปครับ โอเคครับ อันนี้ก็อยู่บนเรือแล้ว เดี๋ยวรอเรือออกครับ เสียงดังนิดนึง เพราะว่าคนค่อนข้างเยอะอยู่ ทั้งคนสิงคโปร์เองนักท่องเที่ยวเองก็ไปกันครับ ถึงแล้วครับ Batam Island อินโดนีเซีย ครับ ออกมาจากท่าเรือแล้วเรียบร้อยนะครับ เมื่อกี้ผ่านตมมาแล้ว ก็ถ้าใครจะมาที่ Batam Island นะครับ แนะนำว่าลงเรือมาปุ๊บ ให้รีบเดินไปที่ตมก่อน เพราะว่าตมเมื่อเช้าผมผ่านเข้ามาเนี่ยมีสำหรับต่างชาตินะแค่โต๊ะเดียวนะครับ ตรงข้ามท่าเรือนะครับ มันก็จะมีมัสยิดอยู่ใกล้ๆไม่ไกลมากนะครับ ชื่อแกน มัสยิดบาตัมนะครับ of บาตัมเดี๋ยวผมกำลังเดินไปจากตรงท่าเรือนะครับ น่าจะไม่ใช้เวลาไม่เกิน สิบห้า นาทีครับผม ขึ้นมาถึงตรง museum แล้วครับ แต่ว่า มันดูเงียบๆแปลกๆ ตอนนี้แปดโมง แปดโมงห้าสิบเอ็ดครับ แต่ไม่แน่ใจว่าเขาเปิดกี่โมง โอเค ปิดวันจันทร์ครับ ไปกันต่อครับ ปิดวันจันทร์ แต่ว่าถ้าใครมาวันอื่นก็คือเปิดเก้าโมงถึง กี่โมงนะ เมื่อกี้ผมดูก่อน เก้าโมงถึงห้าโมงเย็นครับ ก็คือปิดทุกวันจันทร์ โอเค วันนี้วันจันทร์โชคดี มันจะดวงดีอะไรขนาดนี้ โอเคครับ ผมมาถึงบัตตัมแกนมัสยิดแล้วนะครับ แต่ว่าเหมือนว่าดวงซวยครับ ก็คือเขาปิดปรับปรุงอยู่ เมื่อกี้เห็นป้ายว่าเหมือนเขากำลังจะทำโปรเจกต์ใหม่สร้างใหม่ให้มันใหญ่ขึ้นนะครับ ถ้ามีโอกาสได้มาใหม่อาจจะกลับมารอบตอนที่มันเสร็จนะครับ งั้นผมว่าจะเดินเล่นแถวๆนี้สักพักหนึ่งแล้วก็จะไปหาอะไรกินแล้วครับ ก็คือจะไปลองอาหารอินโดนะครับผมเมื่อกี้มี search ข้อมูลไว้แล้วกับถามเพื่อนไว้แล้วครับว่าอะไรอร่อยที่นี่นะครับ เมื่อกี้เดินมาสักพักนะครับ ก็เห็นป้ายไอตัว Welcome to Batam นะครับ ตัวนี้ Welcome to Batam ครับผม Batam ก็คือเป็นจุด tourist แน่ๆ มีแก๊งทัวร์ลงนะครับเนี่ย โอเคครับ เดี๋ยวผมคิดว่าผมจะไปหาอะไรกิน โอ้โอ้มี แล้วครับ ร้านที่เราจะไปชื่อเหลืองๆตรงนั้นชื่อ Bebek Carok อ่านไม่ออกน่าจะการ็อกนะครับ เดี๋ยวข้ามไปที่ร้านครับ จริงๆ เส้นนี้ที่ผมมาเนี่ยก็คือร้านอาหารเยอะนะ มีโดมิโนพิซซ่าด้วย Morning Bakery ก็มีโอ้ บรรยากาศในร้านครับ เมื่อกี้สั่งเป็นข้าวไก่ไป น่าจะเป็นข้าวไก่ทอดแล้วก็เผ็ดๆหน่อย สามสิบเก้า สามสิบเก้าต่อกัน แล้วก็น้ำครับ เป็นเขียวๆเหมือนเป็นเลมอนเขียวอะไรสักอย่าง อ่า ราคาสิบห้าพันครับ ก็ประมาณสามสิบบาท กับข้าวมาแล้วครับ อาจจะมีติดเสียงในร้านนิดนึงเขาเปิดเพลงด้วยนะ นี่ครับ ตอนแรกผมก็จะว่าเป็นไก่ทอดเนาะแต่จริงๆมันเป็นเป็ด ทอดแล้วก็ราดด้วยซอสเผ็ดๆเขาบอกงั้นนะ แล้วก็สั่งออเดอร์น้ำ สีเขียวมาตอนแรกไม่รู้น้ำอะไร แต่พอกินไปอ๋อมันเป็นน้ำแคนตาลูปครับ อืม เป็ดอร่อยนะครับ มันเหมือนเป็นเป็ดทอดแล้วก็ โรยด้วย น้ำซอสของเขาที่มีมีความเป็นขิงๆหวานๆแล้วมันมีขิง อร่อยดีครับ ก็กินแล้วเดี๋ยวตอนนี้ผมจะเรียก Grab นะครับ เพื่อไปวัดนะครับ ชื่อว่า มหาวิหาร ดูตาไมตริยะนะครับ มันคล้ายๆเป็นวัดจีนแล้วกันนะครับ แล้วก็มีพระสังกัจจายน์กับเจ้าแม่กวนอิมอยู่ในนั้น ก็จะแวะไปที่วัดไปไหว้ขอพรหน่อยนะครับ ก็ได้มาแล้วเนาะ อันนี้พระสังกัจจายอยู่กับเสือครับ อันนี้ไม่แน่ใจว่าพระสังกัจจาย ห่มผ้าแล้วก็มีอะไรอยู่ด้านในฮะ อันนี้ อยู่กับกระต่ายครับ น่าจะเป็นนักษัตรละครับ แล้วก็อันนี้เป็นมังกร อันนี้เป็นงูใหญ่ก็เป็นมังกร แล้วก็มีงูเล็ก นี่ครับพระสังกัจจายเป่าปี่ฮะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นของเจ้าแม่กวนอิมนะครับผม ก็คือนี่เลยครับ มีพระสังกัจจายอยู่ด้านหน้าก่อน นะครับ แล้วก็เข้ามาด้านในก็จะเป็นเจ้าแม่กวนอิม ในห้องนี้ก็จะมีสามที่ให้จุดนะครับ ก็คือจุดบอกฟ้าดินก่อน แล้วก็มาที่พระสังกัจจาย แล้วก็ ที่สุดท้ายก็คือเจ้าแม่กวนอิมครับ อันนี้น่าจะเป็นที่สุดท้ายแล้วครับ ก็คือที่เอาไว้ไหว้ก็คือ ตรงนี้น่าจะเป็นกวนอูนะครับผม ก็คือเดี๋ยวผมจะไหว้ก่อน ก็คือมีสามจุดเหมือนกัน ไหว้ฟ้าดิน ไหว้พระสังกัจจาย แล้วก็เป็นไหว้กวนอู นะครับผม ขอไปไหว้กันครับ ตอนนี้เสร็จก็เดี๋ยวผมว่าจะไปกินกาแฟครับ ก็คือมีร้านใกล้ๆตรงนี้ประมาณโลนึง เดี๋ยวว่าจะลองเดินไปประมาณสิบกว่านาทีนะฮะ ที่เขาเป็นบ้านชั้นเดียวกัน สองชั้นก็มี ก็น่าจะเป็นชุมชนชาวมุสลิมบนเกาะนะฮะ มีร้านขนมด้วยครับ เล็กน้อยน้ำขนม ร้านชื่อ Alara Coffee Coffee นะครับ อันนี้ได้มาแล้ว น่าจะเป็นคล้ายๆ flat white เย็นนะครับ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมไม่รู้นะจริง ที่วัดบูดี้บากิตเนี่ยนะครับ ก็จะมีเหมือนคล้ายๆจำลองเป็น เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะ กำแพงเมืองจีนนะครับ อันนี้เดินขึ้นมาแล้ว นี่ครับ เขาก็มีการจำลองเป็นคล้ายๆกำแพงเมืองจีนให้เดิน ย่อมๆแล้วกันนะครับ เดินแล้วก็ตรงกลางของวัดนี้ก็จะมี ศาลา วัดใหญ่ๆนะครับ อันนี้เห็นไหม นี่ครับ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปนะครับตรงนี้ครับ ก่อนเข้าไปอย่าลืมถอดรองเท้าด้วยนะครับ เพราะว่าเมื่อเช้าผมเข้าไป ตรงวัดพระสังกัจจายน์นะครับ ลืมถอดรองเท้า ไปแล้วรอบหนึ่งตรงโบสถ์ใหญ่นะครับ วันนี้ก็จะเป็นน่าจะเป็นที่เผากระดาษเงินกระดาษทองนะฮะ แล้วก็ทำเป็นอาคารตึกขึ้นมาขึ้นไปนะครับ เผาด้านล่างควันขึ้นไปด้านบน อันนี้เป็นธูปยักษ์ธูปยักษ์ครับ เทียน เทียนสิไม่ใช่ธูปครับ เอ๊ะ เป็นธูปมากกว่าครับ แต่เขาทำเหมือนเทียนนะ เป็นรูปมังกรครับ นี่ครับ โอเคครับ ผมออกมาจากวัดบูดี้บักตี้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเดินไปตัวแกน อ่า Batam Mall นะครับ Batam Mall ไม่ไกลจากตรงวัดเท่าไหร่ครับ เดินไปประมาณ หกร้อย เมตรนะครับผม ที่เมืองบาตัมนี้เขาจะดังเรื่องอันนี้นะครับ เป็นเค้ก layer ที่เขาบอกเนาะ เป็นเค้กชั้นๆ แต่ว่าเมื่อกี้ไปลองกินร้านเดียวกันนั่นแหละ แล้วก็เหมือนแบบโอเคลองของเขาแหละ ก็ไม่ได้ซื้อไอ้ตัวเค้กไป แต่ว่าเขาให้ลองไอ้ตัวกล้วยทอดอีกอันหนึ่ง ก็เลยซื้อกล้วยทอดมาแทน นี่ฮะ กล้วยทอดอันนี้สามสิบห้าพันนะครับ ก็สามหมื่นห้า ประมาณแบบ กี่ร้อยไม่ถึงร้อยบาท ก็ได้ถุงใหญ่ ก็ดี มาเจอร้านขายของหวานครับ อันนี้ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไร หยิบมาสองอันนะมาลองก่อนครับ สีแดงกับสีเขียว How do you call this one?
Uh, four thousand.
Oh no no How do you call this one? What what name name?
Uh, dada gulung.
Dada Gulung.
Yeah.
สีเขียว Dada Gulung. How about this one?
Lapis.
Lapis. Okay. อันนี้เมื่อกี้ไปซื้อขนมมานะครับในชั้นล่างนะครับ เป็นขนม ผมคิดว่าน่าจะเป็นขนมอินโดนั่นแหละ แล้วก็ไปถามชื่อเข้ามา อันนี้ชื่อดารากุลุม ถูกไหมนะ ขอดูโพยแป๊บนึงครับ เมื่อกี้ถามชื่อเข้ามา เขาบอกมาชื่อ โอเค ดารากุลุม ส่วนสีชมพูชื่อลาบิส ลาบิสนะครับ เดี๋ยวลองกินดู ดารากุลุม ดารากุลุม อืม อืม อร่อยดีครับ ด้านในอ่ะ ไอ้ด้านนอกอ่ะ มันเหมือนเป็นแป้งโรตี แล้วก็ด้านในมันเป็นมะพร้าวไปผัดหวานๆ มันเหมือนขนม เหมือนคล้ายๆไส้สาคูที่เป็นไส้มะพร้าวอ่ะ อืม แต่ว่า อ๋อไม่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 ใช่ไม่ใช่สาคู ขนมสอดไส้ ขนมสอดไส้ คล้ายๆขนมสอดไส้ครับ ไส้มันนะ แต่ว่าอันนี้หวานน้อยกว่าขนมสอดไส้บ้านเรา แล้วก็แป้งเป็นแป้งโรตีครับ อร่อยดี อืม มาลองอันที่สองกันครับ อันนี้ชื่อลาบิส ลาบิส เหมือนคล้ายๆขนมชั้นนะ เหมือน texture ก็คล้ายๆขนมชั้นครับ หวังว่าจะไม่เหมือนขนมชั้น อืม texture เหมือนขนมชั้น แต่รสชาติอะ ไม่เหมือนขนมชั้นครับ ผมว่ามันเป็นไส้ช็อกโกแลตอะ อืม เหมือนขนมชั้นไส้ช็อกโกแลต เห็นไหมครับ อร่อยดีครับ ไม่แน่ใจว่าได้ยินหรือเปล่าผมอยู่ในห้างเสียงดัง โอเคครับ เดี๋ยวกินนี้เสร็จแล้วก็ไปสวนสนุกกันดีกว่าครับ ตั๋วค่าเข้า สองหมื่นห้าพัน ครับ ประมาณ หกสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ บาทครับ อันนี้เรามาถึงสวนสนุกครับ ชื่อ Mega Wisata Ocarina นะครับผม ก็เป็นสวนสนุกที่อยู่ติดกับทะเลเลย เดี๋ยวเราเดินไปดูกัน คอส ตาริน่า โอเคครับ ถ้าใครได้มาเสาร์อาทิตย์ก็ ถ่ายรูปมาให้ดูด้วยนะครับ ลงในคอมเมนต์ก็ได้ครับผม โอเคฮะ เดี๋ยวตอนนี้ คิดว่า น่าจะเดินกลับไปทางเข้ามานะครับ น่าจะกลับแล้ว แล้วก็เดี๋ยวไปดูหาดตรงทางเข้านิดนึงก่อนจะกลับนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมเรียกแกร็บมาไปที่ ท่าเรือครับผมจะได้กลับไปที่สิงคโปร์กัน โอเคฮะ ได้ครับ นี่ครับมันก็จะเป็น คร่าวๆครับ โอเค เดี๋ยวเราก็ไปเจอกันที่ท่าเรือกันดีกว่าครับ เดี๋ยวผมเรียกรถก่อนนะครับ ครับผม โอเคครับ ตอนนี้ผมกำลังรอรถไฟเนาะ เมื่อกี้ผ่านตมมาไม่ได้ถ่าย อ่า วิดีโอให้เลยนะครับ แต่ว่าอันนี้เรามีข้อมูลให้เพิ่มเติมนิดนึง ไอ้ตัวสิงคโปร์ Arrival Card ตอนแรกที่เราลงทะเบียนมาก่อนเข้าสิงคโปร์อะครับ อันนั้นอ่ะมันใช้ได้ครั้งเดียว คือเมื่อกี้ตอนที่ผมเข้าตมเข้ามาเนาะ พอผมจะไปเครื่อง automatic อะใส่เข้าไปปุ๊บมันทำไม่ได้ พอไปถามพนักงานเนี่ยเขาก็บอกว่าต้อง register ใหม่ เพราะว่าในนั้นอ่ะมันให้เราใส่วันที่ที่เราจะมาถึงสิงคโปร์นะครับ เพราะฉะนั้น เราจะต้องไปลงทะเบียนใหม่ครั้งหนึ่งเพื่อว่าจะได้ใช้เครื่องอัตโนมัตินั้นได้นะครับ หรือว่าอีกวิธีหนึ่งก็คือตอนที่เราลงทะเบียนในตัว Singapore Arrival Card บน ไอ ซี เอ อันนั้นนะครับ มันจะมีให้ใส่ทริปอยู่อะครับ เหมือนแบบตอนแรกเราอาจจะใส่เป็นทริปใหญ่ของเราตั้งแต่วันที่ ห้า ถึงวันที่ สิบ อย่างเงี้ยนะครับ แล้วเรามีออกไปด้านนอกอีกวันที่ เจ็ด กลับมาวันที่ เจ็ดเงี้ย มันก็ add เข้าไปได้ครับว่าวันที่ เจ็ดเนี่ยเรามีออกไปที่อินโดนีเซียหรือ Batam Island แล้วก็กลับมาในวันที่ เจ็ด เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่อยากให้ความรู้เพิ่มเติมไว้ครับ โอเคครับ คลิปนี้ขอปิดจบแค่นี้ครับ สุดท้ายแล้วไม่มีแล้วจริงๆ สวัสดีครับ